ต้มยำกุ้งน้ำข้นก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โห น่ากินนะครับพี่น้องครับ ไป เดี๋ยวเราไปกินด้วยกันครับ ข้นนะครับ มีขิง ข่า ตะไคร้ พริก มะเขือเทศ ต้นหอมผักชี ใบมะกรูด เตรียมไว้เรียบร้อย เราก็จะใส่เห็ดลงไปนะครับ นี่กุ้งนะครับ หัวกุ้งตัวใหญ่ อันนี้ นี่ก็เนื้อกุ้ง กีมกุ้ง พร้อมปลาหมึก เดี๋ยวเฮาจะต้มยำน้ำข้นนะครับ มา เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เราตั้งน้ำเดือดแล้ว เอาเครื่องปรุงลงไปใส่ก่อนนะครับ มีขิง ข่า ตะไคร้ ต้มเครื่อง ตามด้วยเครื่องปรุงลงไปแล้วครับ ผงปรุงรส ตามด้วยผงชูรสนะครับ ปรุงน้ำไว้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอากุ้งมาใส่ ตามด้วยน้ำปลานะครับ น้ำปลาลงไปแล้ว ตามด้วยน้ำปลา น้ำก็เดือดเต็มที่แล้ว ตามด้วยหัวกุ้งลงไปก่อนนะครับ นี่ เห็ดลงไปนะครับ เอาพริกลงมาก่อนนะครับ แล้วก็เห็ดลงไปนะครับ เราจะปรุงน้ำให้มันแซ่บๆ นะครับ เอากุ้งลงไปใส่นะครับ เอามะเขือเทศลงไปนะครับ หรือมะเขือส้มบ้านเฮาด้วยนะครับ ใบมะกรูดลงไปนะครับ เพิ่มไป ผักสมุนไพรเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดกำนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอากุ้งลงไปกำนะครับ ตั๋วกุ้งนะครับ เอาเนื้อกุ้งลงไป อันนี้กีมมันนะครับ เนื้อกุ้งลงไปนะครับ นี่ โอ้โห หอม ตามด้วยน้ำมะนาวลงไปแล้วครับ นี่ วันนี้ครับ ต้มยำกุ้งแซ่บๆ เลยนะครับ ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับ มีนมจืดด้วยนะครับ ลงไปให้มันเข้มข้น นี่นมจืดนะครับ ลงไปแล้วครับ เดี๋ยว ต้มยำกุ้งอร่อย เอาเลยครับ ใส่แล้วครับ ตามด้วยผักไผ่ ผักเหนือ ผักชี ต้นหอมผักชีนะครับ ลงไป โอ้โห สุดยอดนะครับ เนี่ยหมดแล้วนะครับ เราเอาพริกคั่วลงไปโรยหน้าเหมือนกันนะครับ โอ้ สีสันน่ากินขนาดเน้อ หม้อนี่นะครับ เป็นพันนะครับนี่ สุกเรียบร้อย ตักใส่ถ้วยครับ นี่ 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 เดี๋ยวไปกิ๋นด้วยกั๋นนะครับ ปี้น้องครับ เหมาะๆ นะครับ ต้มยำน้ำข้นนะ ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับ วันนี้ นี่แหละครับ ต้มยำกุ้งน้ำข้น เรียบร้อยนะครับ มาใส่ถ้วยกิ๋นแลงนี้นะครับ